เรียน ท่าน ได้ถูกต้องนะครับ กับท่านประธานและก็ประธานสมาคมความเคารพพระอนุสาวรีย์การถอดหมวกเจ้าหน้าที่ก็จะ จากของเรานั้นผมขออนุญาตนะครับกับเวลาที่พอมีตรงนี้นั้น
ตรงหน้า ไป ยกหก อึ๊บ มือลง
ตอนนี้ท่านประธานรับพวงมาลัยก่อนจากเจ้าหน้าที่ ประธานก็จุดเครื่องทองน้อยครั้งในแบบนี้ครับบรรยากาศ ที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมครับใน พิธีการสำคัญเนื่องในวัน รินเหล้ารินน้ำใส่แก้วก็จะเป็น ตัวนะครับ ณ ตำบลหาดสารี อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ด้วยพระโรคไข้หวัดใหญ่สิริพระ ครับพี่น้องชาวชุมพร ก็คง ได้มีโอกาสนะโดยเฉพาะในส่วนของ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมชุมพรจุติอิทธิระนังสุโขนโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะคะสะมะอาอู ข้าแต่ดวงพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทรงประดิษฐานภาพ แห่ง อิมัสมิงทิสาภาเคสันติอาภาคโรกิติวังโสติยาโตจุราสะ ปิยราชวรโส ระโส มหิติโกโสปิอัมเห อนุรักขตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ สูปะพยัญชนะสัมปันโน โภชนังปาริปู เอราวัณนะเทวีจะ สันติภุมมาจะ มหิทธิกาจะ สูปะยัญชนะสัมปันนังโภชนัง
สำหรับพิธีในวันนี้นั้นก็จำนวน10 รูปนะครับประกอบไปด้วยคณะสงฆ์จากทางวัดธรรมติง วันนี้ คณะสงฆ์ได้ขึ้นประจำอย่างอาสนะพิธีเป็นที่เรียบร้อย
กราบนมัสการ พระครู บรรหารธรรมวิสิทธิ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยา อาทินนาทานา ชาดา เวรมณีสิกขาปะทัง ปะทัง สมาธิยามิ สาทา เวรมณีสิกขานะโภคสัมป
จะได้